เอาละเอาละเอาละ มามามา เลือกทหารเรือเลย โจรสลัดคนไหนก็สู้ทหารเรือไม่ได้หรอก จะกี่คนก็ตามมา เราอยู่เกาะลิงเกาะที่เราอ่ะ มันจะ save ไว้ แล้วมันยังไม่โหลดเนี่ยท่าฟันยังไม่มีเลยเนี่ยท่าฟันมาแล้วท่าฟันมาแล้ว เอาละเอาละเอาละ ยัง ขอขอทดสอบก่อนว่ามันมันเห็นใน stream ไหม ไอ้มันมันเห็น stream ใน YouTube มือถือไหม อ่าเจอแล้วเจอแล้ว ยังไงไง มันลื่นอยู่นะ ดูอยู่จากนี้มันลื่นอยู่นะ ใช่ไหม เออ เออใช้ได้ใช้ได้ลื่นอยู่ ถ้าไม่ได้เจอ skill หนักๆอย่างเช่นพวกอ่าผลมืดอะไรแบบนี้มันก็ได้อยู่ผลมิงผลมิงว่าไม่ค่อย มันไม่ค่อยทำให้เครื่องกระตุกเท่าไหร่ผลมิงอ่ะ เพราะว่าผลพวกมิงอ่ะพวกพวกไอซอนอะไรประมาณเนี้ย ตอนนี้ผมดูคุณภาพในมือถือ ดูได้เจ็ดร้อยยี่สิบถือว่าโอเค ตั้งแต่ผมรู้วิธีการปรับมามันดูได้ลื่นขึ้นแล้วก็ได้ชัดมากขึ้นเลยนะ ผมผมปรับ ให้เข้ากับเครื่องตัวเอง ดูดิ ตอนนี้ผมอัพแต่ดาบอย่างเดียวนะเนี่ยไอ้เนี่ยค่าพลัง นี่ค่าพลังดาบ รู้จักเรานักดาบอ่ะ โอ้โหไม่ได้ใช้ผล โลเกียมัน ยังไงไม่รู้เนี่ย <coughs> มันตีเข้าแต่ว่าร่างเพชรมันถือว่าสุดยอดอยู่นะร่างเพชรอ่ะ ผลเพชรถือว่าเป็นผลที่ดีอยู่ ก็เฮียแล้ว ไม่น่าสุ่มเลย ไปสุ่มผลดีกว่า เฮ้ยพี่เป้า พี่เป้ากูขึ้นไม่ได้พี่เป้า เออ อันนี้ไม่อันนี้อันนี้ไม่ใช่ซื้อดีกว่า ไปเราไปสุ่มผลใหม่ดีกว่าทุกคน ผมคิดว่าผลนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์กับการเล่นว่ะมันมีดีแค่กรอบเพชรตรงเนี้ย ขออย่าเป็นผลไฟแล้วกันต้องการผลที่แบบมันคอย support เราอ่ะไม่ใช่ผลที่โจมตีอ่ะ ซื้อซื้อ ได้ผลอะไร แม็กมาไอ้ ห้ากินหัวมั้งกูหัวจะได้มาหันนี่แล้วกูก็โอ้ช่างเถอะ คือตอนนั้นผม ผมกินแม็กมาเข้าไปอ่ะ ตอนตอนนั้นคือผมตอนนั้นตอนนั้นจำได้เลยผมกินแม็กมาเข้าไปแล้วมันก็อันนั้นอ่ะ เอาไหมเอาแม็กมาให้เพื่อน เอาไหมอ่ะเอาแม็กมาไป เนี่ยเนี่ยเอาแม็กมาไป กินกินดิกินดิ แบ่งปัน โอเคแบ่งปันให้เพื่อนฝูงกัน แม็กมาผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเป็นผลที่ที่ดีแหละแต่ว่ามัน ผมไม่ค่อยถูกใจอ่ะมันตั้งแต่มันเปลี่ยน skill อ่ะ ตั้งแต่ skill มาไม่ได้ถูกใจผลแม็กมาอีกต่อไปเลย เอ้ยแชร์เข้าออมเล็ตได้ดีกว่า เดี๋ยวขอแชร์เข้าชุมชน Roblox ก่อน ไหนว่าชุมชน Roblox แชร์เข้าชุมชน Roblox ไม่มี Roblox อ่ะ มาฟาร์มเล่นๆโอเค โอ้ยอ่ะได้แล้วแชร์เข้าชุมชนนี้แล้ว เอาละมา แล้วก็ แชร์เข้า เฟซเลย อืม ไปเกาะอื่นดีกว่าไปเกาะอื่นดีกว่า วันหนึ่งฉันมาฆ่าลิงแล้วจะไปเกาะอื่นละ โอเค ขอล่องเรือสู่แกนไลน์เลย เรือฟรีอ่ะ ซื้อทำไมเรือเก่งเรือเก๋ๆเสียเงินเปล่านี่เรือฟรีเนี่ย มีใบพัดมีอะไรนู่นนี่อู้ย เห็นไหม เอาชนเหรอ กำลังแชร์อยู่เลย อย่าพึ่งดิ พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ดื้อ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  โอเค ไม่เกาะอะไรนะ เดี๋ยวขอซูมออกไปเพิ่มเสียงก่อน เพิ่มตรงนี้ไม่ได้เพิ่ม โอ บี เอส ก็ได้อะ โอเคไม่เป็นไร เพิ่มแล้วก็เพิ่มเลย ไม่ก่อนเลยนะ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวโทรศัพท์มันมันแทรกเข้ามา โทษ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  อ๋อเกาะโจรสลัดนี่เองเฮ้ย เอาตกใจเหมือนว่าเรือเรือคนเทพๆ เฮ้ยมดไอ้ชิมดมดมดมันไต่ เพลงใน Blox Fruits โคตรมัน ว้าว โอ้ยอย่าเพิ่งเบอร์อย่าเพิ่งเบอร์ เราหาอะไรทำดีกว่า ไปเกาะ เกาะเนี้ย ไปตรงนู้นเหรอห้าร้อยเมตรเลยเหรอ ห้าร้อยเมตรไม่เป็นไรไหวชิวไหวชิว ไปต้องห้าร้อยเมตร ไหวชิวไหวชิว รู้จักเปล่าเพชรล่องเรือนะ โอ้ยหรอเงินก็ไม่มีจะซื้อเรือดีๆก็ไม่ได้ ใครก็ได้ทำบุญทำทานแจกคนจนเหรอครับ เฮ้ย เอสี่ร้อยกว่าเมตรเอง จะถึงแล้วแหละ ไง สี่ร้อยเมตรพอดีเลยยังไง ไอ้สามร้อยสามร้อยแล้วสามร้อยแล้ว เก้ายี่สิบ มันไกลยังวะน่ะ คือ คือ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  โอ้ผลเพชรดูโอ้ตัวเองเป็นเพชร เป็นเพชรเป็นเพชรแท้ เพชรแข็งแข็ง ดูบรรยากาศรอบรอบข้าง ดูโหดูสายทหารเรือมีค่าแค่สองแสน ไอ้พวกเนี้ยเป็นมันมีสองล้านอ่ะ สองล้านเลยเลยโหทหารเรือไม่ไม่ตึงเลย เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอฝักฝ่ายทหารเรือ ยังไงก่อนที่เราต้องการเราตามหาอยู่ตอนเนี้ย ออกทะเลไปตั้งนาน กว่าจะมาถึง ปุ๊บเจาะเจาะ มาแบบเท่ๆ ลงมาแบบเท่ๆแล้วก็ front flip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  ขึ้นดิ front flip เออเออได้แล้วได้แล้ว front flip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  เอาละ เสียงสั่นดังดังถูกได้ยินทั่วท้องทะเลคืออะไรวะ ไม่รู้อะไม่รู้คืออะไร รู้คือคือมาฟาร์มเยติ เยติเยติมา สองแสน อี เอ็กซ์ พี จัดไป รับ quest เยติ ยังไงไอ้ที่มันยืนโง่ๆตรงนั้นเดี๋ยวขอฟันนี่ก่อน โอ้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  ลืมไปเราไม่ได้ใช้ผลแมกมามัน มันนั่นอะ มันตีเราเข้าอยู่เพราะเราไม่ได้ใช้ผลแมกมา อย่า อย่า อย่ามาใกล้กูนะโว้ยอ้าอ้า ไอ้เหี้ยเกลียดผลนี่ว่ะผลเพชรโคตรกากเลย ผลแมกมาก็กินไม่ได้ด้วย เหี้ยเราไป รับ quest ธรรมดาธรรมดาโดยการจัดการในลูกน้องก็ได้วะ ไอเยติมันโหด จริงๆ snowman ก็ได้ snowman ไหวไหวชิวไหวชิว โอ้ดอกละห้าสิบเลยเหรอได้นะ โอ้ย อุ้ย เกือบตาย อันนี้จริงอันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริงอันนี้อันนี้พูดจริงโอ้โห ต่อยอย่างรัวเลย เกินไปพี่เบ้า ต้องการผลโลเกียมากตอนเนี้ย มีผลมีผลควันไหมผลสโมกอ่ะ นี่มันสโมกเกอร์นี่นะ สโมสรคนดูดเนี่ย มาดิ โอ้ย เดี๋ยวต้องแปดตัว ไม่เป็นไร เพื่อเอาเวลเราทำได้ ตอนใช้ผลโลเกียสู้กับมันรู้สึกว่ามันง่ายกว่าการใช้ผลเพชรเยอะ โอ้ยฮะเออ เอาล่วงไปแล้ว เอาไอ้ขี้ล่วง โอ้ โอ้ โอ้ไม่มีผลโลเกียสู้กับไอ้พวกนี้มันรู้สึกว่าสู้ยากเกินปุยมุ้ย โอ้ยกว่าจะฆ่าได้ทีละตัว แต่ละตัวแหม เออ อา อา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  โอ้ย โอ้ยนัว เก่งมากก็เข้ามาเลย เจอโลโลละอะ โซโล ไป ฉับชิบฉับฉับ ฉับชิบฉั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 บ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออกูจะตายกู ตูมเต็มเต็มมาเนี่ย อันนี้อันนี้ต้องต้องเล่นระยะกันมาหน่อย มันไม่ล้มเลย เออ สวย นั่นแหละ นั่นแหละที่ต้องการ โอ้โห ไปนู่นเลย โอ้โห กลิ้งตกไปนู่น ใจเย็น ใจเย็นพี่เบาใจเย็นพี่เบา มึงเจอวิชาดาบไป วิชาสามดาบ ตัดขึ้นทะเล Air Slash โห ชื่อทางโคตรเท่เลย Air Slash โห Air Slash Air Slash ตัด เออเฉือนอากาศ อ๋อมันเอาดาบเฉือนอากาศเอง เขาว่าเราไม่ชื่อ Air Slash เอาดาบเฉือนอากาศ ถ้าเป็นอากาศที่คมขนาดนี้ตัดไอ้ที่เนี่ยสองสองของขานี่ขาดได้เนี่ย Air Slash โอ้โห Air Slash หากินกับพวกนี้ได้อยู่ Air Slash โอ้ เกือบตาย พลังป้องกันเยอะๆเอาพลังดาบพลังป้องกันกับพลังดาบก่อน เลือดเราน้อยเกินไปว่า เฮ้ย โอ้กิ้งมานู่นเลย โอ้ยยังจะตามมาต่อยกูอีก ไปไกลเลยไป จะตามมาไหมเนี่ย เอาเยติเลยแล้วกัน โอ้ย เยตินี่ต้องใช้แต่ถ้าแอสแลสใส่มันเท่านั้นเชื่อดิ เพราะตัวมันเก่งมากไอเยติอ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห โอ้ย กินไปละ ไปวะ เอาไป อุ้ยอ้อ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  อ่ามึง มันเก่งว่าเยเตีย เฮ้ย แอสเลช เอาละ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  แต่ถ้าแอสเลชใส่มัน แอสเลชโอเค แอสเลชรัวๆแอสเลชรัวๆ แอสเลชแอสเลชแอสเลช โอ้ย เป็นบอสที่ โอ้ ยิงเลยแล้วกัน เออ เออ ต่อยด้วย เออแอสเลชโอ้ยกว่ามันจะตายอ่ะ อ้า โอ้ไม่ไม่ต่อยแล้วไม่ต่อยแล้วไม่ต่อยกับมันละ แอสเลชโอ้โหกว่าแม่มจะตายเอ้ดู โอ้ดูความหนังด้านมัน แอสเลช มาขอฉากที่เลยแอสเลช โอ้โหเกือบตาย แบตเตอรี่ เฮีย